หัวข้อที่เราอยากจะมาตอบปัญหานะครับ ว่าเวลาซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย ถ้าคุณซื้อรถยนต์มือสองคำถามที่คุณต้องถามมีอะไรบ้างนะครับ ก็คำถามนะครับที่ คุณต้องถาม ร้านค้าเลยว่า คุณจะซื้อรถยนต์ครั้งหนึ่ง รถมือสองคันหนึ่งคุณจะต้องถามอะไรนะครับคำแรกผมแนะนำเลยนะครับ ต้องถามก่อนเลยว่า รถคันนี้ประวัติออกจากที่ไหน นะครับถ้าเป็นพวกรถเบนซ์รถ BM รถนำเข้าเนี่ย ก็ ต้องดูว่ารถคันนั้นน่ะนำเข้าแบบไหนนะครับเป็นรถประกอบใน รถนำเข้าคำว่านำเข้าที่ผมแนะนำเลยหลายครั้งก็มีนำเข้าตามแบบ32นะครับคือนำเข้าทั้งคันนำเข้าเป็นรถใหม่ การนำเข้าอีกแบบหนึ่งคือนำเข้าแบบรถเก่า รถเก่าก็จะมี2ประเภทคือนำเข้าแบบสิทธินักเรียนกับนำเข้าแบบจดประกอบนะครับและอีกอันนึงคือเรียกว่าเป็นรถประมูลกรมศุลกากรนะครับซึ่งทั้ง3แบบอันหลังเนี่ยต้องดูให้ค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นคำถามที่คุณต้องถามเลยว่าคันนี้คุณนำเข้าแบบไหนนะครับหรือเป็นรถคันนี้เป็นรถประเภทไหนนะครับอันนี้สำคัญมากๆบางทีรถที่ หน้าตาเหมือนกันนะครับออปชั่นเหมือนกันโอนได้เหมือนกัน แล้วก็จดทะเบียนที่กรมขนส่งได้เหมือนกันเนี่ย แต่ราคาผิดกันแบบมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยขอยืนยันว่าคำถามแรกต้องถามก่อนเลยว่ารถคันนี้นำเข้าแบบไหนนะครับ คำถามที่สองนะครับคุยต่อเลยว่า รถคันนี้ ยอดจัดไฟแนนซ์จัดได้เท่าไหร่ถ้าคุณในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ เพราะแต่ละที่เนี่ยร้านรถเต็นท์รถโชว์รูมแต่ละที่เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันไฟแนนซ์เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก ผมว่าในเมืองไทยประมาณ 50-60 รายนะครับที่จัดกันประจำพรีเมียมก็มี20นะครับแต่ละที่ก็มีอัตรา rate ดอกเบี้ยที่แตกต่างเพราะฉะนั้นคุยให้ขาดนะครับว่าตรงเนี้ย ไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะใช้แบบไหนนะครับ อันต่อมานะครับเรื่องของ rate ของไฟแนนซ์ให้ถามเรื่องของ warranty เลยว่า พี่ รถคันนี้ มีชนไหม จมน้ำหรือเปล่า สวมทะเบียนไหม นะครับอันเนี้ยคุยให้ขาดเลยนะครับคำถามที่เราต้องถามเนี่ยถามเลยมีชนไหมทำสีหรือเปล่า แล้วสิ่งที่เขาตอบมาปุ๊บผมแนะนำนะครับ เวลาคนขายครับ พูดอะไรก็พูดหมดนะครับ แต่ว่าขอเป็นสัญญานะครับระบุเลยว่ารถคันนี้ต้องไม่มีชนนะถ้ามีชนแล้วเป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์มีรับประกันไหม ถ้ารับประกันรับประกันยังไงนะครับ เสร็จสิ่งที่คุณต้องถามต่อนะครับ บางทีเราดูด้วยตาเนี่ยเราไม่ได้ดูเอกสาร คุณต้องดูเลยว่าหลังเล่มเนี่ย รถคันนี้เคยมีเปลี่ยนเครื่องไหมเคยมีเปลี่ยนสีหรือเปล่า บางทีเราดูด้วยตาเนี่ยเราดูไม่ออกนะครับแต่ตามกฎหมายเนี่ยคือถ้าคุณเปลี่ยนเครื่องยนต์ คุณต้อง แจ้งเปลี่ยนเครื่องที่กรมขนส่งนะครับ รถที่เคยเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเราสันนิษฐานก่อนเลยข้อแรกรถเครื่องพัง นะครับอันที่สองคือเครื่องยนต์เขามีปัญหาถามว่าการขับรถยนต์มีเครื่องมีปัญหาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ มันก็ต้อง ขับโหดประมาณนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องที่เคยเปลี่ยนกับรถที่ไม่เคยเปลี่ยน บางทีไฟแนนซ์ก็ไม่เอานะครับก็อันที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นข้อมูลว่าสิ่งที่ต้องถามเลยว่าเครื่องยนต์เคยเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ อันต่อมาอีกข้อหนึ่งนะครับ คุณต้องดูหลังเล่มนะครับว่ารถคันนี้ คุณถามเลยพี่เล่มทะเบียนเนี่ยเคยมีแจ้งชำรุดสูญหายไหม นะครับรถที่มีแจ้งชำรุดสูญหายเนี่ยกับไม่มีเนี่ยคนละราคานะครับ เช่น สมมุติผมจะซื้อรถ BM คันหนึ่ง ราคา 600,000 บาทนะครับแต่พอผมรู้ว่าเป็นรถแจ้งชำรุดสูญหายเนี่ย ผมไม่เอาเลยนะครับหรือบางคนอาจจะรับ อาจจะเหลือราคา 500,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมเชื่อว่า แฟนคลับของ TNP ค่ะคิดไม่ถึงนะครับก็คือคำถามที่ถามว่ารถคันนี้มี หลังเล่มลงว่ายังไงนะครับมีแจ้งชำรุดหรือสูญหายไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ5คำถามยอดฮิตครับ ที่ผม คิดว่าคุณ ต้อง ให้ข้อมูลเลยนะครับสำหรับผู้ขายนะครับและผู้ซื้อที่ควรจะถามคือข้อแรกถามเลยว่ารถนำเข้าแบบไหน ข้อที่2รถมีชนไหม นะครับ ข้อที่3เนี่ย ให้ถามเลยว่าเครื่องยนต์เคยแจ้งเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับ ข้อที่4นะครับหลังเล่มนะครับรถคันนี้เคยมีแจ้งชำรุดหรือสูญหายไหม นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ สำคัญนะครับส่วนข้อสุดท้ายคือว่า รถคันนี้ ที่ร้านคุณมีคอนแทคเนี่ยจัดไฟแนนซ์ที่ไหนนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ตัวนี้ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับคุยให้ขาดเพราะว่าสมมุติวันที่เราคุยกันตอนใหม่ๆเนี่ยคุยอะไรก็ได้แต่พอถึงมาเจอเรทดอกเบี้ยแบบช็อกถึงวันนั้นเนี่ยคุณเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถแก้ไขกลับมาได้อีกนะครับ ก็ หลักๆนะครับอย่างที่ผมเคยขายมาแล้วมีปัญหาเนี่ยก็คือว่า เฮ้ยวันที่เราซื้อเนี่ยเราตกลงซื้อกันเรียบร้อยล่าสุดผมเพิ่งซื้อเบนซ์ S-Class มาคันหนึ่งนะครับเป็นเบนซ์ S-Class สีทองเนี่ยเราซื้อมาประมาณ 600,000 บาทนะครับ ตกลงซื้อทุกอย่างเรียบร้อยจบหมดละนะครับ เอาเล่มทะเบียนมาให้เราดู กลายเป็นรถจดประกอบครับ ซึ่งบอกเลยว่ารถจดประกอบเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นรถที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ การนำเข้าแต่ละ ที่ก็นำเข้ามาไม่เหมือนกันนะครับทำให้ราคาเนี่ย ก็เลยแตกต่างกันไปนะครับ อย่าง บางเคสเช่น สมมติ ผมซื้อรถเบนซ์มาคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถ นำเข้าเขาเรียกว่าเป็นรถศูนย์ไทยแลนด์ปกติไฟแนนซ์รับจัดทุกอย่างเราก็ไม่กลัว เสร็จปุ๊บ มาดูอีกทีหนึ่งอ้าวหลังเล่มคันนี้เป็นรถเล่มศูนย์หายนะครับคำว่าเล่มศูนย์หายคือว่าสมมุติคุณมีรถอยู่ เสร็จปุ๊บเล่มทะเบียนของคุณเนี่ยคุณเก็บไว้ดันหาไม่เจอนะครับ เล่มอันเนี้ย คุณก็เลยไปขอกรมขนส่งขอทำใหม่ หลังจากที่คุณขอทำใหม่เสร็จแล้วเนี่ย หลังเล่มเนี่ยเขาจะปั๊มออกมาเลยว่าเล่มคันนี้เป็นเล่มแบบไหนเป็นเล่มชำรุด คำว่าเล่มชำรุดก็คือว่าสมมุติผมมีเอกสารอยู่กินกาแฟกาแฟหกใส่เล่มทะเบียน ทีเนี้ยเมื่อเล่มมันฉีกขาดเนี่ย กรมขนส่งถือว่าเอกสารอันเนี้ย ไม่สมบูรณ์ คือเล่มที่ชำรุดเพราะฉะนั้นนะครับ กรมขนส่งจะให้ขอคัดเล่มใหม่ แต่ในทางซื้อขายเนี่ยเล่มชำรุดแบบนี้นะครับเวลาคุณขายต่อจะขายยากบางคนก็จะกลัวไฟแนนซ์ที่จะกลัวเฮ้ยรถคันนี้เคย มีการเล่มทะเบียนสวมไหมนะครับเล่มปลอมหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผมหลักๆเนี่ยประมาณ5คำถามนะครับซึ่งเป็นคำถามเชิงลึกนะครับซึ่งผมเชื่อว่า บางทีเนี่ยแฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย คำถามพวกนี้ รถมีเปลี่ยนเครื่องมาไหม รถมีแจ้งเล่มชำรุดสูญหายหรือเปล่ามันต่างกันยังไงอันนี้สำคัญมากรถนำเข้าแบบไหน รถยอดจัดได้เท่าไหร่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ไหมพี่คันนี้เคยโดนหรือเปล่าคุยกันตรงๆเลย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ คำถามที่ผมว่าสำคัญนะครับส่วน ผมอยากแชร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือว่าคุณเก่งไกรวิทย์ถามว่าอยากได้ความรู้เรื่องการเลือกรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปนะครับ ต้องบอกว่า รถญี่ปุ่นก็จะมีข้อดีแบบหนึ่ง รถยุโรปก็มีข้อดีแบบหนึ่งนะครับต้องถามสำหรับผมนะครับอยากได้ความรู้เนี่ยผมแชร์ความรู้แบบนี้แล้วกันนะครับว่า รถญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นรถที่ ขับสบาย maintenance ง่าย นะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ย สามารถ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่า จะมีข้อเสียเรื่องของราคา คำว่าราคาข้อเสียคือว่า เวลาเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยคุณรู้ไว้เลยว่ารถญี่ปุ่นเนี่ย ราคาที่ลดลงนะครับก็คือ 35% จากป้ายแดงทันทีนะครับ ส่วนรถยุโรปเนี่ยเมื่อคุณซื้อจากป้ายแดงเนี่ยราคาเงินจะหายไปเลย 45% ทันที ถ้าฟังผมพูดอันเนี้ยจะดูเหมือนว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยไอ้รถยุโรปขาดทุนเยอะกว่านะครับ แต่เรื่องของราคาเวลาที่ไต่ลงนะครับ รถญี่ปุ่นเนี่ยในเมื่อตลาดมีเยอะนะครับตลาดกว้างวันนี้ก็มีคนประกาศขายคันหนึ่งพรุ่งนี้มีคันหนึ่งทีเนี้ยก็จะมีการพิชชิ่งราคากันนะครับแข่งกันว่า คนนี้ขายถูกแล้วอีกคนนึงขายถูกกว่าสมมุติผมลงขายอยู่100อีกคนนึงก็จะมาขาย99อีกคนนึงก็จะมาขาย98ทำให้ราคารถญี่ปุ่นเนี่ยตกลงเร็วกว่านะครับส่วนรถยุโรปเนี่ยในตลาดมันมีน้อยกว่านะครับเพราะว่าการซื้อขายเนี่ยเวลาเราซื้อรถใหม่เนี่ยมันซื้อยากกว่าเพราะมันแพงนะครับ ก็ทำให้ราคาตัวรถยุโรปเนี่ยเมื่อหลังจากลบ 45% แล้วตกลงเนี่ยก็จะตกน้อยกว่านะครับส่วนวิธีการเลือกซื้อนะครับผมต้องมองว่าขึ้นอยู่กับคุณใช้รถแบบไหนนะครับถ้าคุณใช้รถแบบ อยู่ในเมืองไม่ได้เดินทางไปไหนเยอะนะครับแล้วก็ ขับรถแบบเบาๆสบายๆผมเชียร์รถญี่ปุ่น นะครับแต่ถ้าคุณเดินทางเยอะใช้ความเร็วสูงนะครับต้องการ performance นะครับรอบตีนปลายนะครับ maintenance อาจจะแพงหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็มี warranty ของ Benz กับ BM อันนี้ผมถึงเชียร์รถยุโรปนะครับแต่ confirm อย่างหนึ่งว่า Benz กับ BM ตอนนี้ ราคาถูกลงเยอะมากนะครับรวมถึง Audi คือถ้าใครจะซื้อรถ segment 2-3 ล้านผมลองเชียร์อยากให้ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ารถใหม่ป้ายแดงตอนนี้ราคาไม่แพงแบบที่คุณคิดนะครับ แล้วถ้าสมมุติจากป้ายแดงสมมติคันละ3 ล้านนะครับ เมื่อเป็นมือสองเนี่ยคุณลบไปเลย 40% เนี่ยก็อาจจะเหลือประมาณสัก let's say ล้านปลายเป็น choice ที่น่าสนใจเพราะเดี๋ยวนี้มี warranty 5 ปี 10 ปีนะครับเอ้ย sorry warranty 5 ปีนะครับแสนกิโลนะครับทำให้การซื้อเสร็จแล้วที่เป็นมือสองเนี่ยแล้วมัน สามารถมีการบริการหลังการขายให้กับคุณเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มกว่านะครับก็อันนี้สำหรับคำถามว่า วิธีการเลือกซื้อรถญี่ปุ่นกับยุโรปแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็ได้บอกแล้วว่า จุดแข็งของรถญี่ปุ่น maintenance ง่ายขับสบายนะครับยุโรปก็คือ performance สูงนะครับแต่ว่า maintenance อาจจะสูงหน่อยแต่เดี๋ยวนี้มี warranty ผมก็คุ้มนะครับ แล้วก็คุณอภิรัตน์ถามมาว่าใช้เวลากี่วันนะครับ ถึงจะเริ่ม หลัง ไฟแนนซ์ผ่านถึงจะเริ่มผ่อนนะครับก็หลังจากที่คุณรับรถแล้วนะครับมีการโอนเมื่อมีการโอนเสร็จเนี่ย contract เขาจะระบุในสัญญาเช่าเลยว่าคุณต้องผ่อนวันที่เท่าไหร่ average ก็อยู่ประมาณ30วันนะครับ ก็ รันอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อรถเนี่ยคุณต้องดูตอนทำสัญญาเช่าซื้อดีๆนะครับว่าสัญญาเช่าซื้ออันเนี้ย เงื่อนไขดอกเบี้ยระยะเวลามีผ่อนงวดแรก beginner ไหมมีค่าประกันเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างวงเงินคุ้มครองเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฝากนะครับสรุปคำถามที่คุณอภิรัตน์ถามมาก็คือว่าใช้เวลาหลังไฟแนนซ์ผ่านแล้วรับรถเนี่ย30วันนะครับ ก็ คุณโกลิโก้ถามว่าถ้าจะซื้อรถยนต์มือสองสามารถเช็คประวัติจากกรมขน เช็คประวัติจาก การชนจากบริษัทประกันภัยได้หรือเปล่าว่าชนหนักหรือชนเบา ผมแนะนำนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆคุณโกลิโก้ บางคนไปเช็คประวัติจากประกันเนี่ย มันได้ข้อมูลที่ไม่ fact นะครับถามว่าข้อมูลที่ไม่ fact มันเป็นยังไงบางทีเนี่ยมันมีแค่รอยสะเก็ดหินนะครับหรือบางทีเจ้าของเก่าเจตนาที่จะเคลมประกันนะครับสะเก็ดหินโดนไฟโดนกันชน เขามีการเคลมทำสีทั้งคันเลยก็เฮ้ยคันนี้ทำสีมาชนมาหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่บางทีเขาต้องการจะเคลมเพราะจะประกันจะหมดต้องการจะซ่อมสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณเคลมคุณเช็คไปแล้วเนี่ยขอเอกสารแนบนิดนึงว่าวันนั้นที่เขาซ่อมเนี่ยแผลมันขนาดไหนนะครับ ถ้าคุณเช็คข้อมูลจากประกันประกันให้ข้อมูลได้ประกันก็ควรจะตอบคุณได้ว่าวันนั้นอุบัติเหตุของเขามันลึกขนาดไหนนะครับผมไม่อยากให้เอาข้อมูลจาก ประกันซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่ละเอียดนะครับแล้วไปเบมรถยนต์ของคุณคันที่คุณจะซื้อบางทีคันที่คุณจะซื้อเนี่ยรถเขาอาจจะสวยวิ้งเลยแต่ เขาแค่ไปเคลมซ่อมสีแต่ซ่อมทีเดียวก็ซ่อมไม่คุ้มเพราะว่าอู่เนี่ยก็อยากได้งานอู่ก็จะทำให้เยอะที่สุดเพราะจะมีรายได้นะครับส่วนคนที่เป็นเจ้าของประกันก็รู้สึกว่าฉันจะเคลมให้เยอะที่สุดเพราะไหนๆฉันทำประกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่เราจะเอาประกันมาเป็นเกณฑ์ว่ารถคันนั้นสวยไม่สวยนะครับคุณเก่งนะครับเก่งไกรวิทย์ถามว่ารถยนต์ที่จอดทิ้งไว้เฉยๆมีโอกาสเสื่อมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เสื่อมแน่ๆนะครับ คือแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พอแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ มันจะเริ่มเสื่อมมาอย่างอื่นตามนะครับ พอสตาร์ทไม่ติดปุ๊บเนี่ย แล้วก็มีการเร่งเครื่องหัวเทียนก็จะบอด ทีนี้คุณก็จะเสียหัวเทียนไปโดยที่คุณไม่ควรเสียนะครับ หลังจากนั้นก็พวกยางนะครับ ยางรถยนต์ ยางแท่นเครื่อง ยางต่างๆ ก็จะมีการเสื่อมสภาพ คิ้วยางนะครับ ยางมันเป็นอะไรที่ นิ่มอะครับ ถ้าเราทิ้งเฉยๆเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเนี่ย เขาจะแห้งแล้วก็กรอบนะครับ เครื่องยนต์ ตัวเครื่องยนต์ในเครื่องผมบอกเลย จอดทิ้งไว้10 ปีเครื่องก็ไม่พังครับ แต่สิ่งที่จะพังคือพวกระบบไฟ ระบบสายเซ็นเซอร์ ระบบต่างๆนะครับ เพราะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเหล็กนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องคุณดูแลสดตลอด ในเครื่องผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีปัญหาจะมีนอกเครื่องนะครับ เรื่องของการจอดรถยนต์ทิ้งไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ คุณควรจะสตาร์ทรถเนี่ยอย่างน้อยทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็ทิ้งไว้สัก10 นาทีให้เครื่องมันร้อนหน่อย ถามว่าทำไมทำให้มันร้อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปรับอุณหภูมิของเครื่องยนต์แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งเลยคือพวกหนูนะครับ หรืองูบางทีคุณจอดไว้รถเราเนี่ยมีเหล็กมีความชื้น พวกสัตว์ต่างๆ พวกนี้จะชอบนะครับที่เข้ามาอยู่ในที่ชื้นแล้วก็เย็นนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นหลาย ๆ คนที่จอดรถไว้เนี่ย หนูไปกัดสายไฟก็ดีนะครับ งูไปซ่อนอยู่ในรถก็ดีนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ